เรื่องเล่าผี ตอน
ปลูกบ้านทับที่ผีเฮี้ยนอาฆาต สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่านเราชื่อไก่น้อยบ้านเกิดของเรานั้นอยู่ที่ประเทศลาว วันนี้เรามีประสบการณ์ลี้ลับที่เคยพบเจอมาด้วยตัวเองจะมาเล่าให้ฟัง โดยเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่า ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวใหญ่มีกันอยู่9 คน ตัวเราเป็นลูกคนกลางและเป็นคนที่ต้องหาเงินช่วยพ่อแม่และพี่ๆ แต่อยู่มาวันหนึ่งบ้านที่พวกเราอยู่กันมาเกือบ20 ปีก็ต้องถูกให้ย้ายออก ครอบครัวของพวกเราก็พากันไปหาที่อยู่ใหม่และก็ได้ไปเจอที่ดินอยู่ผืนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเขตชนบท โดยครอบครัวของเราได้ซื้อที่ดินผืนนั้นโดยไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเลย คิดเพียงแค่ว่ามันเหมาะสมกับการทำมาหากินมีพื้นที่ปลูกผักไว้ทำอาหารด้วย พอบ้านได้สร้างขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยวันแรกที่พวกเราย้ายเข้ามาอยู่ทุกคนก็เข้านอนกันตามปกติ แล้วในคืนนั้นพี่ชายคนโตเขาก็ได้ฝันว่า มีผู้ชายตัวสูงใหญ่และคนแก่มายืนชี้หน้าแล้วบอกว่า
พวกมึงย้ายออกไปจากที่ตรงนี้ซะ ที่นี่มันคือที่ของกู
ใบหน้าของทั้งสองคนนั้นโกรธและไม่พอใจมาก พวกเขายังพูดทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่า
ถ้าไม่ย้ายออกไป กูจะมาเอาชีวิตพวกมึงทีละคน
พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า พี่ชายก็เอาเรื่องความฝันมาเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พอเล่าจบพ่อก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก เราไม่มีที่ไปแล้วจะให้ย้ายออกได้ไงเงินก็จ่ายไปหมดแล้ว พ่อยังพูดลอยๆขึ้นมาอีกว่า ผีก็อยู่ส่วนผีอย่ามาเบียดเบียนกัน แล้วพ่อก็ออกไปทำงาน ในวันนั้นพวกเราต่างก็ใช้ชีวิตกันไปตามปกติ พอถึงตอนตกดึก พี่ชายก็ได้ฝันแบบเดิมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผู้ชายตัวสูงใหญ่และคนแก่ได้มาบอกว่า พวกเขาจะมาเอาน้องคนสุดท้องไปอยู่ด้วย พี่ชายก็ด่าทอไปหลายอย่าง แต่ผีสองตนนั้นก็ยืนยิ้มและหัวเราะ แล้วพี่ชายก็ผวาตื่นขึ้นมา พอถึงตอนเช้า พี่ชายก็เล่าความฝันให้แม่ฟัง แล้วแม่ก็ได้เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า เมื่อคืนแม่เองก็ฝันแปลกๆ ฝันว่าน้องคนสุดท้องจมน้ำตาย ตอนสายของวันนั้น แม่กับพี่ชายก็เลยพากันไปทำบุญที่วัด แล้วอยู่มาวันหนึ่ง วันนั้นพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน เพราะต้องไปทำงานต่างเมือง ส่วนพี่ชายก็ไปรับจ้างขนของ และพอดีว่าวันนั้นมันตรงกับวันเสาร์ น้องๆแต่ละคนก็หยุดเรียน ตัวเราเองก็ไปเรียนเสริมสวย ส่วนพี่ชายพี่สาวอีกคนก็ไปขายของที่ตลาด มีแต่น้องๆที่อยู่บ้าน แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะน้องคนสุดท้องได้เสียชีวิตจริงๆ คือว่าน้องได้ไปเล่นน้ำกับเพื่อน แล้วถูกน้ำซัดหายไป กว่าจะเจอร่างก็ปาเข้าไปถึง4 วัน พ่อกับแม่ร้องไห้ปานจะขาดใจ ครอบครัวเราสูญเสียน้องไปอย่างไม่มีวันกลับ ต่อมาอีกไม่นาน พี่ชายคนโตก็ถูกรถชนเสียชีวิต แล้วพี่สาวก็ป่วยเป็นไข้ยุงขึ้นสมอง แล้วก็เสียชีวิตตามพี่ชายไป สุดท้าย ครอบครัวเราเริ่มจะไม่โอเคแล้ว แม่จึงไปขอให้พระที่วัดมาดูว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเรา ซึ่งพระท่านก็บอกว่า ที่เขามาเอาชีวิต เพราะว่าพวกเรามาปลูกบ้านทับที่ของเขา จากนั้นแม่ก็กลัวการสูญเสียอีก ก็เลยได้ประกาศขายบ้าน แล้วพากันย้ายไปอยู่ที่ใหม่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องราวลี้ลับ จากคุณไก่น้อยด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ